คืนนั้น พระจันทร์เต็มดวงลอยขึ้นเหนือภูเขาโอนุมะ แสงสีเงินสาดลงบนผืนน้ำระยิบระยับราวกับหัวใจของผู้คนที่กำลังตื่นขึ้นอีกครั้ง
อาจารย์มาคิงุจิครับ ผมจะถอนเคี้ยวของอำนาจที่ทำให้ท่านสิ้นชีวิตในเรือนจำ ผมจะสานต่อคำสอนของท่านให้เบ่งบานเป็นวัฒนธรรมของชีวิตมนุษย์
แสงจันทร์สะท้อนในเลนส์กล้อง มือของชินอิจิสั่นเล็กน้อยในความหนาว ช่างภาพหนุ่มที่ยืนข้างๆ เอ่ยขึ้นด้วยความห่วงใย
ท่านครับ ลองวางข้อศอกบนขอบหน้าต่างสิครับ ภาพจะไม่สั่นครับ
ขอบใจมาก เจ้าก็ครูของฉันเหมือนกันสิ
เสียงชัตเตอร์นั้น กลายเป็นเสียงหัวใจของผู้ปฏิบัติธรรม ในวินาทีนั้น เขารู้ ชัยชนะของชีวิตอยู่ที่ขณะนี้เท่านั้น
จงปฏิบัติด้วยตนเอง แล้วสอนให้ผู้อื่นปฏิบัติด้วย
แสงจันทร์ส่องสว่างไปทั่วทะเลสาบ เหมือนคำสาบานของศิษย์ที่ส่งต่อเจตนารมณ์ของครู จากเรือนจำที่มืดมนสู่แสงแห่งวัฒนธรรมมนุษย์ที่เบ่งบานในใจคนทั้งโลก ความคิดและปรัชญาจะมีค่าได้ก็ต่อเมื่อมันผลิบานออกมาเป็นการกระทำ